สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ของการทำยอดขายให้สำเร็จและใช้เวลารวดเร็ว ใช้เวลารวดเร็ว และเคล็ดลับรวดเร็ว ง่ายๆ เคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ย ก๊อปปี้จากคนเก่งไงคะ วันนี้เรามองว่าใครคือ top sales ก็ไปคุยกับคนนั้น ก๊อปปี้เขา เขาทำแบบไหน ก็ทำเหมือนเขา มันง่ายมาก เหมือนเช่นที่เราอะอยากได้ภาษาอังกฤษใช่ไหม เราก็ก๊อปปี้จากเจ้าของภาษา เราก็จะเรียนภาษาได้ ถ้าวันนี้เราขายไม่ได้ แล้วคนเก่งเขาทำอะไร เขาถ่ายคลิปลง YouTube ลง TikTok หรือลงในเพจ เขาไลฟ์ขายของ วันนี้เราก็ต้องทำ หลักการง่ายๆ วันนี้เราต้องมีโมเดลก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากเป็นใครในองค์กร แล้วคนคนนั้นเขาทำอะไรบ้าง ลองฝึกเหมือนเขา นั่นคือการพัฒนาตัวเองแบบรวดเร็ว แล้วค่อยหากระบวนการให้ตัวเองยืนพื้นให้ได้ แล้วเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็จะมี character ที่เป็นของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จง่ายๆ ในเรื่องของการขาย เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมที่จะเรียนรู้และฝึกฝนตัวเองนะคะสำหรับงานขาย วันนี้บ๊ายบาย